การกลับมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองของโดนัลด์ทรัมม์มีหลายย่างที่เปี่ยนไปรวมไปถึงการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าขั้งใหญ่จากหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะเม่นจีนรวมไปถึงแคนาดาทั้งที่เป็นประเทศพันธมิตรใกล้ชิดกันมาอย่งยาวนานแต่ทํากบ,บเวนเดประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากแคนาดาสูงถึง25%เปอร์เซ็ต์ซึ่งให้รัฐบาลและชาวแคนาดาเกิดวามพอใจเป็นที่สุดนอกจากนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังได้ประกาศตัดการสนับสนุนด้านงบประมาณการทหารแก่ยูเครนซึ่งแตกต่างจากนโยบายของรัฐบาลโจไบเดนที่ให้การสนับสนุนด้านต่างๆแก่ยูเครนเต็มที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังตำหนิไปถึงประธานาธิบดีวลดิมีเซเลนสกี้อีกว่ายูเครนบ่ควรจะหให้สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นโดยซ้ำและยังบังคับให้ยูเครน เปิดทางให้อเมริกาเพื่อเข้ามาพูดคนเอาให้หายากในประเทศอีกเพื่อเป็นการไซนีที่สหรัฐจะให้เงินสนับสนุนแกยูเพนต์ตลอดาสตร์ดีของสงคารามที่ผ่านมานอกจากนี้ทร้อมยังบอกอีกว่าต่อไปน,นี้อเมริกาจะลดงบประมาณทางการทหารที่สนับสนุนแกกุ่มนาโตลงเพื่อให้ทุกประเทศที่เป็นสมาชิกตรงสนับสนุนเงินเข้าคลังนาโต้เท่าๆกัน ล่าสุดนายกรัฐมนตรของสหรัฐอาณาจักรประกาศว่าต้องการให้ประเทศสมาชิกองค์การนาโตเล่งผลิตอาวุธและเครื่องบินหฮมที่ผลิตขึ้นเองหรือสามารถหาจากประเทศสมาชิกอื่นๆเพื่อลดพารนการพึ่งพาสหรัฐภายหลังที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามตีตัวออกห่างจากกุ้มนาโตอย่างชัดเจนโดยฮับประกรันว่าบรรดาสาตินาโต จะยังคงหนุนหลังสนับสนุนแกยูเครนต่อไปรวมไปถึงให้ประการลักขอมั่นคงให้แกยูเครนถึงแม้ว่าสหรัฐจ,จะตีตัวออกห่างก็ตามในอีกด้านหนึ่งสมอลภูมิหบในปัจจุบันประธานาธิบดีเซเลนสกีประกาศชัดเจนว่าในภูมิภาคเคริร์สยังบ่ได้มีการปิดล้อมและเสื้อวบาหานยูเครนจะสามารถสู้รบและกำลัศสน,เนะเหนือรัสเซียแน่นอน ซึ่งมันกงกันข้ามกับข้อมูลที่ทางรัสเซียเปิดเผย่ารัเสเซียเหนือกว่าทุกสมรภูมิแล้วตอนนี้ตามที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสลงโซเชียลมีเดียว่าฐานรัสเซียเหนือกว่าอยู่เขียนทุกทางและยานวาะเกิดการสังหารมูลหลายพันคนฐานยูเครนโพสฐานรัสเซียได้ใช้กองกําลังปิดล้อมพุยพารเคิร์สไปทุกทางแล้วและยังเงยกห้องให้มีการไว้ซิวิทฐานเหล่านั้นด้วย โดยทางการรัสเซียก็ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายหลังที่ทหารยูเครนได้บุกเข้ามาในภูมิภาคนี้เมื่อปีที่ผ่านมาและก็ได้ยึดครองพื้นที่บางส่วนเอาไว้ได้ขณะที่ทหารรัสเซียก็ได้เปิดปฏิบัติการบุกคืนอย่างนักและยึดดินแดนบางส่วนกลับคืนมาล่าสุดมีรายง,งานมาพื้นที่ยึดครองของทหารยูเครนในภูมิภาคเคริร์สเหลือเพียง 110ตารางกิโลเมตรจากเดิมทหารยูเครนสามารถยึดพื้นที่ได้หลายเทึง1 368ตารางกิโลเมตรในช่วงท้ายปีที่ผ่านมาล่าสุดกองทัพรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการจึดคืนพื้นที่สุ่มสนในพื้นภาคเคิร์สจากกองทัพยูเครนได้หลายพื้นที่และยังได้โจมตีเป้าหมายทางการทหารของยูเครนได้หลายเป้าหมายรวมไปถึงรถถังและรถทุ่เกาะ ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมยร์ปูตินได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียได้ปิดล้อมอย่างสมบูรณ์โต๊ทหารยูเครนหลายพันคนในภูมิภาคเคิร์สจึงในทหารยูเครนตกอย,อยู่ในสถานการณ์แยกลำบากหากว่าทหารยูเครนเหล่านั้นยอมวางอาวุธและยอมจำนนพวกเขาจะยอมไว้ซีวิตและปฏิบัติอย่างเหมาะสมตามกฎหมายระ่ังประเทศแต่ทางด้านประธานาธิบดียูเครนปฏิเสธขอ้อมลจากรัสเซีย โดยยืนยันว่าฐานยูเครนบริทืกฐานรัสเซียปิดล้อมและยังคงต่อสู้กับฐานรัสเซียและฐานเกาหลเหนือในพื้นภาคเคอร์สอย่างต่อเน,นื่องแต่ก็ยอมหับว่าสถานการณ์อาจจะยากลำบากและยังบอกว่ากองกำลังรัสเซียได้รวบรวมกำลังพลในบริเวณชายแดนด้านตะวันตกเพื่อเกี่ยมจับุกภูมิภาคซูมีซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนให้แหงขึ้นกอาเกา่า เซเลนสกี้ยังกล่าวอีกว่ารัสเซียได้โจมตีภูิพาคเคิร์สอย่างหนักเพื่อหวังคุมความเปรียบทุกสมรภูุมหอบก่อนที่จะนําไปสู่การบรรลุข้อตกลงยุติยิงโดยประธานาธิบดีปูตินยังไม่ให้คำมั่นว่าจะยุติยิงทันทีตามการเสนอของสหรัฐอเมริกาด้านนายกรัฐมนตีของอังกฤษได้แถลงตตอซื่อมวนชนภายหลังที่สําเร็จการประชุมออนไลน์กับบรรดาผู้นําโลกประมาณ25คน โดยมีผู้นำสัตว์ยุโรปออสเตรเลียแคนาดาและนิวซีแลนด์โดยระบุวา่าพันธมิตรและประดับประเทศนาโตอยู่ระวางความพร้อมในการสนับสนุนยูเครนเต็มที่หากมีการบรรลุข้อตกลงยุติญิงกับรัสเซียแต่ต้องมีการฮับประกันความมั่นคงโดยแผนงานการสนับสนุนทางการทหารต่อยูเครนย,ยังเป็นทางการจะเป็นหุบปถมยิ่งขึ้นและยังเป็นซ่องทางการทูตของสัตว์ยุโรป และประเทศพันธมิตรอื่นๆเพื่อหา่องทางสนับสนุนยูเครนให้หลายขึ้นภายหลังที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปลี่ยนแปลงแนวทางและจุดยืนในการสนับสนุนยูเครนล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ตอบัาข้อตกลงยุติยิง30บวันโดยเฉพาะยุติการโจมตีด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานของกันและกันระหว่างรัสเซียและยูเครนภายหลังที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้โทรศัพท์เพื่อโอหลมกับประธานา,าธิบดีวลาดิเมียปูตินของรัสเซียโดยใช้เวลายาวนานถึง90นาทีซึ่งผู้นำทั้งสองคนเห็นพ้องต้องกันว่าสงครามรัสเซียและยูเครนควรจะยุติลงด้วยสันติภาพที่ยั่งยืนและการเจรจดดาดังกล่าวจะเริ่มขึ้นนาทีที่จะเป็นโอ,อก,กาสประธานาธิบดีทรัมป์ยังได้แถลงว่าการโอหลมกับประธานาธิบด,ดีปูตินทางโทรศัพท์ครั้งนี้ เป็นไปย่างสร้างสรรค์และน่าพอใจโดยทั้งสองได้หาลือเกี่ยวกับข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับยูเครนนอกจากนี้ทเทมีบเคเมลินรัสเซียก็ได้แถลงว่าประธานาธิบดีปูตินยอมรับข้อเสนอของทรัมป์ให้รัสเซียและยูเครนยุติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอีกฝ่ายเป็นเวลา30วันและได้ออกคำสัง่งไปยังกองทัพรัสเซียแล้วทั้งนี้โครงสร้างด้านพลังงานของอยูเครน ตกเป็นเป้าโจมตีครั้งใหญ่ตั้งแต่ที่สงครามเปิดซรากขึ้นในปี2 0 2 2ส,งสง่สงผลให้ไฟฟ้าดับและผู้คนหลายล้านคนต้องอเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นเธอเว่าข้อตกลงฉบับนี้อย่างบริเวณข้อตกลงยุดยิงแย่งสมบูรณ์แต่ก็เป็นบ้าดเก้าที่สําคัญที่จะเกิดขึ้นในลําดับถัดไปและวัยชุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเฮาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจกับซ่องของเหาและเพื่อจะบริพารในคลิปต่อไปสำหรับมือนี้สบายดี